จะดูอะไรลูก นิทานเรื่องอะไรดี เขาดูสายรุ้งอ่ะเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบชอบอ่ะลูก เออ นี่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 
<chuckles>
เขาเล่านิทานแล้วเห็นป่ะเห็นไหม มีใครบ้าง อืมมีใครเล่าบ้าง มีป๊าป๊ากับแม่เล่านิทาน
เออเออเออ
อืม เนี่ยเนี่ยนี่นิทานนี่ไงลูกนิทานอะไรสายรุ้งบ้างอ่านดิ
ชอบชอบ
เออนิทานสายรุ้ง
เออ
เออแล้วทำไมเขาต้องง่วงนอนด้วยวะ เขาดูแล้วเขาง่วงนอนนะ แล้วหนูไม่ง่วงเหรอ ป๋องแป๋งปิดหนังสือเพราะว่าเริ่มง่วงนอนแล้ว แล้วหนูอะ ยิ่งเล่ายิ่งตื่นไว้
<laughs>
เออ นี่เขาง่วง
อะกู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 
เอองูงูงู
อะกูกูกู <laughs>
เออ ง่วงดิ เขานอนนะเนี่ย นี่ไงเห็นไหม
ชอบชอบชอบหนังสือ
เขาเขาดูเสร็จแล้วไงต่อ
ชอบหนังสือเออ
เออดูเสร็จแล้วเขาก็กอดหมีนอน แล้วหนูทำอะไร ตีพุง เออ
<laughs> เออเออ
ตีพุงตัวเอง
เออช่อบชอบ
นี นอนนี่นอนเขานอนแล้วเนี่ย เออเนี่ยปะ ป้าเขาผ้าห่มห่มอ่ะเนี่ยใช่ไหม นอนดิห่มแล้วก็นอนเนี่ยเออ
เออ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 
เออ นอนแล้วก็หลับเลยเนี่ย เขาไม่ดิ้นแล้วเนี่ยเขาไม่ดิ้นแล้ว
<chuckles>
เออ เขาบอก
อ่ะป้าป้าเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
เขาบอกให้นอนหลับนะ บอกเวลานี้ควรเข้านอนแล้วลูก จะนอนได้ยังอ่ะ เขาบอกเข้านอนแล้วเนี่ย จะนอนเมื่อไหร่ลูก สามทุ่มแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาทำอะไรเนี่ย เขานอนเนี่ยกอดหมีเนี่ยหมีอยู่ไหนอะ ป๋องแปงห่มผ้าหนาเลย อืมเออเอาหมีมาเอาหมามาหนูก็กอดหมาดิ นี่ไงนี่เออนี่ไงนี่ไง เนี่ยเหมือนกันปะ เหมือนกันไหม กอดหมานอนเลยเอ้ยนั่นนะเหมือนกันเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่แน่ เออกอดไว้กอดไว้เออแล้วก็นอนดิเออห่มผ้าด้วยเออ ห่มผ้าด้วยเออ
อะกูกูกู <chuckles>
เออ ห่มผ้าหนาแล้วก็นอนไปเลย